ล้อหมุนแล้วนะคะ จีนกำลังเริ่มสร้างสะพานนะคะ ที่ใช้คู่ขนานระหว่างทางรถไฟกับทางด่วนหรือว่าทางหลวงที่ใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดในโลกค่ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆจีนทำนะคะ ล่าสุดทางด้านของสื่อกบทามก็ได้รายงานค่ะว่าการก่อสร้างได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับสะพานทางคู่ค่ะที่ใช้งานระหว่างทางรถไฟแล้วก็ทางหลวงที่ยาวที่สุดในโลกในเมืองโจวซานนะคะ เจ้อเจียงของจีนเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมคะก็ยิ่งใหญ่อลังการอีกแล้วนะคะ การก่อสร้างใต้น้ำเนี่ยแหละค่ะ ก็สะพานทางรถไฟแห่งนี้นะคะ ไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าภูมิประเทศนะคะ แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยแหละค่ะ บนความท้าทายนะคะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของวิศวกรชาวจีนละค่ะ สะพานซีโหเหมินนี้นะคะ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จะพาดผ่านแม่น้ำซีโหเหมินนะคะ เชื่อมต่อเกาะจินถังแล้วก็เกาะเซซีของหมู่เกาะโจซานในมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนนั่นเองค่ะ กระแสลมก็แรงค่ะ คลื่นสูงนะคะ ทะเลลึกแล้วก็น้ำเชี่ยวกรากทำให้การก่อสร้างเนี่ยยากลำบากมากทีเดียวละค่ะ หากสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นช่องทางเดินเรือที่สำคัญสำหรับท่าเรือหนิงโปโจซาน แล้วก็จะสามารถให้เรือคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึง 30,000 ตัน มากกว่า 200 ลำได้ใช้บรรทุกสินค้าค้าขายกันณเส้นทางแห่งนี้ล่ะค่ะ เนื่องจากความต้องการในการเดินเรือที่สูงขึ้นนะคะ ค้าขายค่ะ ก็ต้องขนส่งทางเรือนะคะ รวมทั้งภูมิประเทศแล้วก็ธรณีวิทยาที่มีความซับซ้อนของทะเลเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้ช่วงหลักของสะพานเนี่ยต้องขยายออกไป 1,488 เมตรค่ะทำให้เป็นสะพานทางหลวงแล้วก็ทางรถไฟที่มีความยาวที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ โดยรวมแล้วค่ะสะพานแห่งนี้ยาวมากถึง 3,118 เมตรนะคะ ส่วนทางรถไฟแล้วก็ทางหลวงของสะพานเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันก็คือรางรถไฟคู่สำหรับผู้โดยสารนะคะ ตรงกลางออกแบบให้วิ่งได้ด้วยความเร็วสูงถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาบข้างทั้งสองด้วย ทางหลวงนะคะ ที่ออกแบบความเร็วได้มากถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถยนต์ที่จะวิ่งล่ะค่ะ ความกว้างของสะพานแห่งนี้อยู่ที่ 68 เมตรนะคะ ได้รับสมญานามว่าเป็นสะพานข้ามทะเลที่กว้างที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะ เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 65 แล้วนะคะก็ขั้นตอนการสร้างนะคะ ขอใช้เวลา 6 ปีค่ะ จะแล้วเสร็จในปี 2571 นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังถูกกำหนดให้เป็นอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงใต้น้ำที่ยาวที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ มีความยาวถึง 16.18 กิโลเมตรสำหรับอุโมงค์จินถังค่ะ